นี่โทรศัพท์ว่า
อันนี้น่าจะเกิดได้ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะทุกพี่นะ
เอ้ยสามวันนี่แหละ
ประมาณสามวัน
สามวันวันนี้ เนี่ย
อันนี้รอยเท้าช้างนะครับ น่าจะเพิ่งเกิดไม่เกินสามวัน
สามวันวันนี้แหละ เพราะว่ามันมาร้องอยู่เนี่ยเกิด
แต่แม่มันก็ยังวัยรุ่นนะรอย อันนี้อีกรอยฮะอันนี้ช้างรุ่น น่าน่าจะมีพอสมควร
ประมาณเจ็ดตัว
อืม
ลอยน่ารัก
เออรอยเท่าเท่าฝ่ามือเราอะ เนี่ยดูนะดูมือเนี่ยนะครับ น่าจะเพิ่งเกิด รอยเล็บจิกเข้าไปในพุนะครับ
มันมาเกิดอยู่ตรงนี้ เพราะเมื่อวานมันยังไม่เตะดินกองนี้ไงตอนมาดูอะ
น่าจะเกิดในนี้ใช่ไหม
เกิดเกิดตรงนี้ เสร็จแล้วก็เดินทะลุออกมานี่เข้าไปนอนในนี้
น่าจะไม่เกินสามวัน
สามวันวันเนี้ยวันนี้เป็นวันที่สาม
อืม
จากวันที่มันร้องวันแรก เพราะว่าช้างไม่เยอะมันจะไม่ร้อง สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง ทักษะในการแกะรอยช้างป่านะ วันนี้หลังจากที่เข้ามาติดตามเห็นร่องรอยการเดินทางรอยเท้า แล้วก็ทิศทางการมุ่งหน้า อันดับแรกสิ่งที่ช้างจะต้องไปก็คือแหล่งน้ำ ในช่วงนี้ นะแหล่งน้ำมีน้อยดังนั้น จุดแรกเลยที่เราต้องหาก็คือจุดที่มีน้ำนะตรงนี้เป็นป่าพุนะพุละกรรมเรียกว่าพุละกรรมอยู่ในเขตสวนป่าทองผาภูมินะก็ หลังจากที่ตามมาเราก็ได้ยินเสียงเขาเล่นน้ำอยู่ข้างหน้าห่างจาก จากจุดนี้ไปก็ห่างจากตัวช้างก็ประมาณ ห้าถึงหก เมตร ถ้าเราเดินข้ามขอนตรงนี้ไปนี่ก็จะเกิดปัญหาเพราะว่าป่าพุเนี่ยลักษณะป่ามันจะมีเถาวัลย์ เกาะเกี่ยวกันเยอะมากนะที่ที่เห็นแวบๆอยู่นี่ก็คือตัวช้างนะ บังกอกอไม้อยู่กอเดียวเนี่ยที่เห็น แวบๆแวบๆอยู่ข้างหน้านะ ถ้าก้าวเข้าไปก็เกิดน่าจะเกิดปัญหาเพราะว่าตัวที่อยู่ข้างหน้าเราคือเจ้าหูรูแล้วก็เลยเข้าไปอีกหน่อยก็จะเป็นเจ้าแฮปปี้ ส่วนทางด้านขวาก็จะมีช้างแม่ลูกอ่อนอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งยังไม่เห็นตัวก็เลยบอกไม่ได้ว่ามีมากน้อยแค่ไหนแต่ก็มีรอยเท้าเล็กๆที่เพิ่งจะเกิดใหม่นะอันนี้ก็คือทักษะพื้นฐานนะในการแกะรอย นะอันดับแรกเลยก็คือต้องเห็นรอยเท้าเขาก่อนนะแล้วก็ดูสังเกตจากรอยเล็บ ว่าเล็บเขาจิกไปทางไหนนั่นก็หมายถึงทิศทางของการมุ่งหน้า ของเขานะไม่ใช่ว่าเห็นรอยเท้า <laughs> แล้วก็เดาไม่ถูกว่าไปทางไหน อันนี้เป็นเบื้องต้นเลยนะคือต้องดูเล็บ นะว่าเล็บเขาจิกไปทางไหนเราก็ไปทางนั้น ทีนี้หลังจากที่เขาเดินออกไปเราก็สงสัยว่าทำไมป่าเล็กนิดเดียวเขาถึงชอบเข้ามาอยู่ก็เดินเข้ามาดู ถึงพบว่าอ๋อตรงนี้มันมีน้ำนะมีน้ำสามารถดื่มกินได้อาบได้เล่นได้แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เย็น นะ เราก็ติดตามตลอดนะครับว่าเขาหากินอะไรบ้างไปทางไหน ตรงนี้ก็ไม่ได้ไกลนะที่ที่ถ่ายอยู่เนี่ยเห็น กิ่งไม้ไหวๆอยู่เนี่ยเพียงแต่ว่าสภาพพื้นที่มันค่อนข้างรกนะครับ ในการจะตามเข้าไปต้องระวัง ต้องรู้สภาพพื้นที่ด้วยนะ ทีนี้ไอ้จุดที่เขาอยู่นะมันเป็นหุบลงไปดังนั้นเราก็สามารถที่จะเดินเข้าไปได้ไกลอีกนิดหนึ่งแต่ก็ไม่กล้าจะใกล้มากนักเพราะว่าด้านซ้ายมือก็ยังมีอีกตัวหนึ่ง ก็เก็บสภาพ บรรยากาศการหากินของเขา คนรุ่นก่อนๆที่เขาตามช้างเนี่ยเขาจะตามจน เข้าไปอยู่ใต้ท้องช้างเลยนะแต่ว่ารุ่นเราเนี่ยคงไม่ไหวนะอันนี้ก็คือเราอยู่ในพื้นที่ที่สูงกว่าถ้าเขาชาร์จมามันก็จะติดขัดเรื่องจังหวะของการปีน เนินดินนะดังนั้นเราก็จอดรถไว้ไม่ไกลนักเราก็สามารถที่จะวิ่งไปถึงรถได้ทัน อันนี้ก็คือเทคนิคของเรานะคือจะต้องไม่ทิ้งห่างจากรถ นี่ก็ เวลาก็จะทุ่มหนึ่งแล้วมันก็มืดเพราะว่าเรามาตามมาตั้งแต่บ่ายสาม แกะรอยมาตั้งแต่บ่ายสาม ก็นี่จนจะทุ่มละ ดังนั้นการเก็บภาพมันก็เลยไม่ค่อยชัดเจนนะ ก็ตอนนี้แยกออกมาสองตัวนะเป็นเจ้า หูลูกับเจ้าแฮปปี้ปกติแล้วหูลูเนี่ยจะเป็นช้างที่ดุที่สุดในโขลงนี้ นะเจอใครเนี่ยชาร์จหมดแต่ช่วงนี้แปลกนะหลังจากไม่เจอกันมานานมาเจอหลังๆนี่แปลก นะเพราะว่าเขาจะเดินหนีเราตลอด แม้กระทั่งเขานอนหลับอยู่เมื่อวานเดินเข้าไปที่นอนเขาเขาตื่นขึ้นมาเขาก็เดินหนีเลยนะแทนที่จะหันมาสู้หรือมาชาร์จเนี่ยไม่มีนะ อีกอย่างเขาก็ไม่ได้อยู่ในช่วงของการตกมันนะอันนี้ก็เป็น เกร็ดเล็กๆน้อยๆที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามในเรื่องราวของช้างป่า ทองผาภูมินะข้างหน้าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเนี่ยเป็นช้างนะ <laughs> แต่ว่าเราโฟกัสไม่ได้ก็เลย เห็นกันแค่นี้ก็เอามาฝากกันเล็กๆน้อยๆนะครับมีอะไรเดี๋ยวคืบหน้าเดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันใหม่นะครับสวัสดีครับ